ครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุคนนะครับเนาะวันนี้ก็ลงพื้นที่เนาะว่าจะทำยังไงขุดสระเนาะอ่ะใช่ละห้อห่างสามเมตรบ่
สามเมตรครับ
ห้าเมตรมันหลายพุ่นเนาะ
ผมมันหลายเนี่ยสามเมตรนี่ก็คือว่าปลูกยังได้แล้วครับ
โอ้เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดคันคู่มันพร้อม
อ่าที่เดี๋ยวที่พื้นที่แคบ
ฮะ
เดี๋ยวที่พื้นที่แคบ
เออเดี๋ยวทีมันสิแคบเพราะว่าอยากบีบให้มันได้หลายอย่าง
เอาดูซะก่อนเดี๋ยวว่าเหมาะไหมนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะดูตัวนี้ให้
อ่ะ มาดูก่อนว่ามันจะเหมาะไหม
นะครับ
สามเมตรบ่นี่จากหัวมันนี่
สี่ครับเพื่อเพื่อเพื่อทิ้งเนี่ย
โอ้เผื่อทิ้ง
เพื่อ ครับ
บัดนี้เขาขุดมาสามเมตรก็จึงเพื่อมัน slope ลงไปมันบ่เพื่อ
คือสามเมตรนี่ slope กันเท่าๆตัวนั่นแหละ
โอ
เอา
้
ตัวนี้จะเป็นริมนะเนี่ย
เออริม
นี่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 
ริมสามบ่นี่
ครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็น มันจะเป็นกรอบนอก
กรอบนอก
กรอบคือ เขาจะกันทรุดแล้วเนาะ
อ่ากันสุด
ครับนี่การการกันทรุดแล้วมันอยู่ตรงนี้นี่
อ่า อ่า
มันจะเป็นคันดินเลยอันนี้ก็จะเป็นคันดิน
เออจะเป็นขั้นดิน อืม
คือ ริมปากบ่อเขาจะขุดตรงนี้
อ่า
ตรงนี้เขาก็จะเว้นไปบ่ให้มันเจือน
เอออ่าอ่าอ่าครับ
ประมาณนี้ แสดงว่าคันดินห่างจากตรงนั้น
อ่า
ก็คือสามเมตร
สามเมตรโอ้พูดง่ายๆคือ
แต่ปากบ่อ
คือจากจากจากรั้วนี่มาถึงตรงนี้
รั้ว สามเมตร
สามเมตร
แต่จากจากรั้วมาถึงปากบ่อ
อ่าจากรั้วมาถึงปากบ่อสี่เมตรอ่า
สี่เมตร ครับ มันจะลงตัวมันมันมันปลูกได้หมดเลยนะรถก็ไปได้
ครับ เออเอาแบบนี้แหละ ห้าเมตรมันหลายโพด
ครับ
อืมสามเมตรพอดีเพราะว่าเขาก็ปลูกสามารถปลูกปลูกได้อยู่แถวๆนี้
ครับ
อ่า
ตอนนี้มันก็จะเป็น ตัวนี้ริมตัวนี้ริม ตัวนี้ริมกันเจือนเนาะตัวนี้เป็นปากบ่อ
อ่าริม แมน อ่าปากบ่อ
ครับคราวนี้ผมก็จะวัดมา
เออ
สิบห้าเมตรยาว
ความยาวเนี่ยของเราเอาสิบห้าเมตร
ครับ
อืมสระนี่ถ้าเป็นสิบสิบคูณห้านี่มันหน่อยโพด
มันหน่อยมันจะบไปตะเวน
มันเป็นเจิง
กว้างสิบยาวสิบห้ามันจะดูแล้วเหมาะสวย
อืมอืมเอา
ใช้ประโยชน์ได้
เออ
หรือจะย่นลงมาเอาความลึกลงก็ได้
บ่คักดอกเอา
อาจจะ อาจจะแปดแปดคูณสิบสองอย่างสี่ก็ได้เอาลึกสี่เมตรอย่างสี่ก็ได้คือกัน
แปดคูณสิบสอง อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า
โอ้ อ่ะ
สิบห้าเมตรถึงไหน
สิบห้าเมตรถึงไหนเนาะ
ครับเดี๋ยวจะได้ดูว่า
อืม ครับ สิบห้าเมตรเนาะ
ถือว่าเป็นเป็นเป็นสาที่พอดีงามนะ
อ่า
แต่ถ้าเล็กกว่านี้ผมบ่อยากแนะนำว่ามัน
คือเขาสิได้ขุดหลายเทื่อ
จริงอยู่ถ้าเราจะเป็นท่อน้ำถ้าเราไม่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นทำเป็นหลุมน้ำนั้นได้สวย
อืมอ่า
ห้าห้าคูณสิบนี่ก็ได้ครับ
อ่า
แต่ลึกไว้มันก็เหมือนกับบ่อเราเนาะ
อ่า อ่ามันสิบ่สักจักเมตรแหละทำนั้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า จากตรงนั้นมาเนาะ
ตัวนี้เพิ่งสิบเมตรนี่
ฮะ
สิบเมตรนี่
พ่อว่าจะมาทำนี่
ปากบ่อได้ ปากบ่อได้สิบเมตรนี่
เออปากบ่อ
สิบห้านะ
ผมสิบ่หลายพ่อบ่ คอย
คิดว่ามันจะกว้างบ่
คอยว่าบ่อยากเฮ็ดหลายปานใดเพราะว่าอันนั้นสิไว้เฮ็ดสนามฟุตบอล <laughs> เออ
โอโอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ ลดลงมาก็ได้ประมาณสักสิบ เอาเอาขั้นตัวนี้นะ
เออสิบ อ่า ไว้ไงคือคือหน้าหน้าซ้ายอยากให้มันได้สิบนะ
ครับเดี๋ยวนะ
อ่าเพราะมันมันสิกินพื้นที่หลายโพด อืม
พอขุดแล้วนี่ผมกลัวมันจะไม่สมส่วนกับความลึก
ความลึกอ๋อ
slope แล้วมันจะไม่สวย
เออ
ถ้าทำเป็นคลองไส้ไก่บ่เป็นหยัง
อืม
มันยาวดิ
เออแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบอกผมมาใส่สิบมา
นี่นี่นี่เอา ผมให้สิบเอ็ดนี่
สิบเอ็ดบ่นี่
ครับ
เอาเอาสิบเอ็ดก็ได้เอา
อ่าสิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวผมวัดตัวนี้มานี่ก่อนว่า
เออสิบเอ็ด เออให้มันฮอดคันคูณพอดี
เอาสี่เมตรมา
อืม เอาสี่เมตรบ่นี่
เราจะดูดูให้มันสมส่วนย่นหรือขยายก็ได้
ครับ ครับ
เพิ่มลึกเป็นสี่เมตรนี่ก็ได้ครับ
อ่าเพิ่มเอาสักสี่เมตรเนาะ
ครับ
เออเอา
ตัวนี้สิบห้ากับสี่จะเป็นสิบเก้าเนาะ
อ่า เอาดึงไป นี่ใส่ห่อใส่บัดนี่
ห้ากับสี่
สี่เมตร
สิบห้าสี่ลดลงมา
อ่า ลดลงมา
สิบห้าลดลงมาเป็นสิบเอ็ด
อืม
ถูกแล้วครับสิบเอ็ด นี่มันจะสี่นี่ปากบ่อได้นะครับนี่
อ่าสี่เมตร ปากบ่อบ่นี่
ครับ
อ่าปากบ่อนี่ อ่า
ปากบ่อจะยาวสิบเอ็ด
ยาวสิบเอ็ด
ทีนี้กว้างมานี่
อ่ากว้างมันนี่
กว้างจากสิบเราก็ลดลงมาสักสี่เซนมันก็จะเหลือหกนี่นะครับ
สี่เซน เหลือหกเออ
มันก็จะเป็นหกคูณสิบเอ็ดถูกไหม
อ่าหกคูณสิบเอ็ด
ครับ
เออเอา
นี่หกคูณสิบเอ็ด
หกคูณสิบเอ็ด
ลดก็ลดลงตามส่วน
แมน ถ้าเขาจะขุดเงาหลายมันเขาบ่ได้ใช้พื้นที่บ่ได้
พื้นที่เขามัน
เออเราบ่ได้เลี้ยงปลานะ
ครับ
เราอยากใช้น้ำหูดหดต้นทุเรียนซื่อๆเออแมนครับอยากใช้น้ำอยู่บ่องนี้
ลึกไว้อย่างนั้นต้องลึก ครับแต่ถ้ามันหน่อยหลายมันก็สิบ่ไปตะเบิง
แม่ผมจะเฮ็ดขุดสระให้เพิ่นแล้วผมก็สิหาอันเครื่องพวกโซลาร์เซลล์สปริงเกอร์ยิงฉีดนะใช้น้ำอยู่บ่องนี้
สี่เมตรนี่ สี่เมตรน้ำอยู่ประมาณเมตรห้าสิบ
เออถ้า
บนลึกหัน
บ่รู้นั่น
ครับ
น้ำอยู่เมตรห้าสิบ
ห้าเมตรนี่
ไหน
ห้าเมตรมันจะมันเล็กเกินไป
ห้าเมตรมันลึกบ่นี่
ความกว้างของ
โอ้จากนั้นไปนู่น
ครับ
เอา
หกนี่ มันจะอยู่ตรงนี้นี่ปากบ่อ
ปากบ่ออยู่ตรงนี้
ครับ
อ่าแสดงว่าตัวนี้หก
หกคูณสิบเอ็ด
ความอ่าความกว้างนี่คือหก
ครับ
ความยาวนี่คือสิบเอ็ด
ครับ
เออเอา แต่ถ้าแต่ถ้าเราขยับเข้ามาสามเมตรก็คือมันมันใกล้โพด
ลึกสี่
ลึกสี่อ่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ปลูกอยู่คันคู่มันพร้อม
ดินนี่มันสิถิ่มลงข้างนี้ข้างนี้
อ่า
ขั้นคู่เป็นอย่างพ้นยังว่าถิ่มข้างนี้
อ่า
ถ้าถ้าถ้าบ่ถิ่มมันจะมันมันจะบ่มีดินไปถิ่มไปเถอะปลูกของเลย
โอ
คืออ้ย่างน้อยก็ต้องเอาระดับของเขาค่ะ
อ่าระดับเดียวเดียวกัน
ส่วนจะกว้างเท่าไหร่ไม่ว่ากันกว้างเมตรหรือสองเมตร
อ่า อ๋อเพื่อไงคือขุดมาแล้วอยากให้มันคันคู่ซ้ำของแอดไซนี่
เออให้ให้มันมีขอบซ่านะเฮีย
เออ ให้มันมีขอบสระเนาะ
หรือจะเข้าไปไหมเข้าไปสามให้เหลือไปสองไหม
อ่า
มันมันจะเต็มแดนเจ้าของ
อืม
แต่ถ้าว่าเอาไว้สามเมตรนี่แหละมันก็จะหมดดินเยอะนะ
อืม อืม
คำว่าหมดเยอะก็คือ เอาดินไปเอ็ดขั้นมันนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าอย่างน้อยตีนดินเท่าต้องเอาเหรียญเท่า
อ่าต้องเอาแดนเขาอยู่ในแดนเขาเนี่ย
ถ้าจะเอาสามก็ได้เนี่ยมาหลักนี่ลงมาหลักนี่
อ่า คอย
สามนี่มันจะถมมันจะเผื่อไว้กันกันมัน
กันมาสุด
เอ่อกันมันสุดนี่กันกันมันเจือนลงนี่
อ่า อ่า
เมตรหนึ่งมันก็จะเหลือ
อ่า
ใส่คันอยู่สอง
อ่า
ก็ได้คือการปลูกของก็ได้ครับ
เอ้า จะว่าอันเขาว่ามันมันใหญ่โพดเด้นี่ยับยับเขาอีกได้บ่
ได้
เออเพราะว่ามันจะกว้างโพดเพราะว่ามันจะยันอยากให้พื้นที่ทั้งปุ่นมันโล่งมันเหลือหลายในจังน้อย มันอยากอยากไงอยู่นี่
ผมก็ต้อง เอาเสานี้ป่ะเนี่ย
เออแถวนี้สามเมตรป่ะนี่
เสานี้นี่สามเมตรนี่
เออ
พอเขาเขาเอาตลิ่งไว้เมตรหนึ่งแล้วมันก็จะเหลือทิ้งดินอยู่สอง
สองอ่าโอเคเออเอาอันนี้มันอยากหลายพดนี่
พอดีงาม ครับ
อ่าแก้ไขไหม
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ไปได้
เออเออเอามอเตอร์ไซค์ขี่อ้อมได้เออ
ปลูกของก็ได้
ปลูกของก็ได้อันนี้หกเนาะ
ตอนนี้ผมว่าจะเอาหกให้
อืมเอาเอาหกไปนี่
ดูแล้วให้มัน
เออให้มันสวยงาม
เดี๋ยวให้มัน
ให้มันลงตัวในพื้นที่ให้มันเป๊ะคือคอยเว่าเว่าโปรแกรมให้ฟังนั่นแหละ
ครับ นี่นี่หกมันจะอยู่ตรงนี้หก
ไหน
หก
เอออันนี้สามเมตรป่ะนี่
หกนะ
เออหก
อ่าตัวนี้สาม
เออแต่
เอาสามหรือสองเลยเราบอกว่าปากบ่อห่างสามอ่ะสิ
เออปากบ่อห่างสาม
ครับ
เมื่อกี้เขาเฮ็ดสี่บัดเขาเอาสามบัดนี่
<laughs> ลดลงมา
เออเอาโอเค อ่า
อันนี้มันจะสาม
ถ้าสองเนี่ยบ่ได้สามเนี่ยพอดีงาม
ถ้าสองมันสิเหลือเม็ดเดียวเนี่ยมันมันมันจะบ่มีการเจือน
เออมันจะเหลือเม็ดเดียว เออมันจะไม่มีการเซียน อ่า ไหน
เก้าถูกแล้วนี่สามเมตร
เก้าถูกแล้วสามเมตรเนาะเนาะ
อ่าสามเมตร
เออเอาสามเมตร
ทิ้งมันจะเหลือคันอยู่สองเมตร
อ่าทิ้งมันจะเหลือมันจะเหลือคันอยู่สองเมตรป่ะนี่เพราะว่าเขาเอามาถิ่มถิ่มเมตรหนึ่ง
พอดีที่ดินเฮาก็สิอยู่ระดับหัว
แมนครับให้มันอยู่ในหัว
บ่บ่กินพื้นที่ไผ
บ่กินพื้นที่ไหน อ่า คู่เมตรหนึ่งที่เหลือถิ่มก็คือสองเมตร
ครับ
อ่าโอเค
ดินเหลือเอาขึ้นฝั่งเดียวที่จะทำเป็นแปลง
ไอ้ทุเรียนนั่นแหละอ่าดินที่เหลือก็คือเอาไปเฮ็ดคันคู่
ทุเรียน ครับ
อ่าคันมันแหละที่ความกว้างสองเมตรอ่าระยะห่างสามเมตรทำ
ผม
ทำสามคู่ เออ
ผมจะทำริม
อ่า
ตัวนี้ให้ดูก็ได้เออตัวในจะเป็นปากปากบอเลยครับตัวใน
อ่า ปากบ่อ
ตัวนี้ ริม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 คันดิน
อ่าริมคันดินนี่
ครับ
หนึ่งเมตร
ครับหนึ่งเมตร
อ่าจากจากตรงนี้ไปเสาก็คือเรารั้วนี่ก็คือสองเมตร
ครับ
เออเอาโอเค
มันจะได้บอกตัวนี้ถูก
อ่าจะได้บอกเพิ่นถูก
เวลา เดี๋ยวค่อยหามามัดกันปากบอ
อ่า นี่ โอเคที่เรียกว่าหามันมันเสียหายพวด
เกิดมาเมตรนึงนี่ นี่
อ่า
คือเขาจะทิมดินกันเจือนมานี่สินะครับ
อืม อันนี้หนึ่งเมตรจากจากตัวนี้ไปรั้วนี่ก็คือสองเมตรทั้งหมดจะเป็นสามเมตร
ครับ ครับ
อืม
มันจะทิ้งไปห่างสามเมตร
อ่า
นี่มันจะอยู่ตรงนี้นี่
อ่ะตรงนี้คันคู่ไว้ง่ายถ้าบ้านเฮาก็ได้เออคันคู่
อันนี้เขาห้องริมริมคันคู่
เออริม ริมริมยังเกาะ
คัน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 สะ
คันสา
ตัวนี้ปากบอ
อ่าตัวนี้ปากบ่อ
วงในนี่
อ่าบัดนี้เขาก็จะขุดสามาเขาก็จะดินมาถมอยู่ตรงนี้อ่าไปทางนี้
เอาสูงกว่าคันแท่หน้าเขาไปละระดับโอ้โหไม่
อ่า เออ บัดนี้เอาเอาเอาขึ้นให้มันสูงกว่าคันท่าหน้าเขาเด้อ
ครับมันต้องมันมัน
สูงสมัยนี่แหละเอา
เออมันต้อง
อ่าสูงสลับเท่าไม้นี่แหละ อ่าเอาโอเคงามแล้วบัดนี้แสดงว่าสระนี้เราขุดหกคูณสิบเอ็ด
คูณสิบเอ็ด
อืมหกคูณสิบเอ็ด
หรือจะเอาหกคูณสิบสองก็ได้มันมันไปได้ละเมตรเมตรหนึ่งบางทีเด้
เออมันเฮียมันเฮียไปเมตรหนึ่งกันเด้อ
มันไปเมตรหนึ่งได้บางที เขาย่นเข้ามาเมตรหนึ่งไปอีกได้เมตรหนึ่ง
เออ หรือหรือหรือเอาจังซี่ก็ได้ เอาหกคูณสิบสอง
มัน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 สิลงตูมันสิงามนะครับ
เออมันจะงามเนาะมันมันเป็นคือไข่คือว่า เพราะกระเทินน่ะนะ
มันพวกกระเทินผมยังผมยังว่า
หก เออกว้างหกไปยังไปยาวสิบเอ็ดน่ะนะให้มันลงตัวหกเออหกสิบเอ็ดเออหกสิบสอง
ยกมาได้ครับ ถ้าเขาจะไปขยายนี่มันก็
อืม
ดู
เนาะ
มันสิบ่งามนะครับถ้าเขาได้
เออมันจะบ่งาม
เอ็ดขอบ
คล้ายๆรูปรูปมันจะบ่สวยให้มันลงตัวหกสิบสองแต่ถ้าหาถ้าหากับหาก็ต้องสิบ
ตัวนี้มันจะเป็น คันดินเด้อ
เออคันดิน
ริมคันดิน
อ่าคันดิน อ่าคันดินข้างใน
อันนี้ปากบ่อ
อันนี้ปากบ่อหนึ่งเมตรสองเมตรอ่าขุดแล้วก็จะมาใส่แบบพวกนี้
ปากบ่อตัวนี้
อ่า
ต่อไปมันจะเชื่อมกับแปลงทุเรียน
เออมันจะเชื่อมกับแปลงทุเรียนที่เราจะทำเนี่ย
อ่า
ทุเรียนนี่คือข่อยบ่ต้องขุดแบบของไอ้ไส้ใช่ปะเขาบ่เฮ็ดงานเขาจะกั้นมาแบบนี้
เอาดินคันเอาไปขึ้นทิ้ง
เออเอาดินที่ขุดเนี่ยเอาไปทิ้งเอาทิ้งเฮ็ดคันคู่
อ่าอ่า
เออสามคู่ข้างบนนี่ให้คือสองเมตร เว้นระยะห่างคือสามเมตรเฮ็ดสามคู่ อ่าแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ได้บ่เฮ็ดยาวเด้เฮ็ดไปไล่ขวางนี่สิ
โอเค
เออ
เขาจะเอาไปหอดฟังไหนถนนที่มาเชื่อมเขาไป
ถนนถนนนี่ เท่าที่ผมเขียนแบบไปเพิ่นนี่ ถนนสิบ่เข้าพุ่น ถนนสิเข้าบังนี่ แล้วก็เฮ็ดโค้งเออโค้งแล้วคล้ายๆคือว่าผ่านเข้ามาในสวนนี่ก็คือกินลมชมวิวได้เบิ่งสวนทุเรียน อืม ข้างหน้าผมจะเฮ็ดหัวเบิด อ่า อ่านี่ครับ ก็ข้างหน้าจะถมตรงนี้เนาะอาจจะถมตรงนี้ เว้น ห่างสามเมตรอ่าถมตรงนี้ทางเข้าที่ดินของพี่ยูโรจะอยู่ตรงนี้ ประตูทางเข้าบ้านอ่ะพูดง่ายๆจะถมตรงนี้อ่าถมเข้ามาสามเมตร แล้วก็จะ เลี้ยวไปอย่างนี้อ่าเลี้ยวเลี้ยวไปอย่างนี้เลี้ยวไปอย่างนี้ก็จะไปถมที่สร้างบ้าน แล้วก็ถมเป็นที่จอดรถอ่าทำเป็นมุงหลังคาไว้จอดรถจะอยู่ตรงนี้เนาะถมก็อยู่อยู่ตรงนู้น แต่ว่าตามจริงถมที่ตรงนู้นทางเข้าบ้าน ก็เข้าตรงนั้นก็ได้ แต่ว่า มันไม่มันไม่ดูหรู <laughs> เออ เออ มันสวยเพิ่นว่า มันมันบ่คักเพิ่นว่า เออ เออทำอย่างนั้นมันอยู่ยังไงมันไม่คักเพิ่นว่า เออ ผมก็เลย modify ให้ใหม่ อ่า ออกแบบให้ใหม่ก็คือทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ อ่า ทางเข้าจะอยู่นี้จะถมมาตรงนี้ห่างกันสามเมตร ถมแล้วก็ยาวเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยวไปอย่างนี้ เลี้ยวไปอย่างนี้ เลี้ยวไป อ่า เหมือนคล้ายๆคือขี่รถเข้ารีสอร์ทเนาะ อ่า สวนผลไม้ก็จะอยู่สองฝั่งเนาะ อ่า ก็ขี่เข้าไป อ่า ตรงนี้จะถม ถมยาวเลยครับเนี่ย ถมยาวเข้ามาแล้วก็วนลงไปตรงนี้ แต่ว่าขุดสระจะอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็จะเอาดินตรงนี้ ว่าง่ายๆบ้านเฮาก็คือเอามาเฮ็ดคันคู่เนาะ อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าจะอยู่ตรงนี้สาม ตรงนี้ก็จะทำเป็นที่โล่งเนาะ อ่า ไว้จัดงานเลี้ยงเนาะ <laughs> อยู่ตรงนี้จะทำไว้จัดเป็นงานเลี้ยงไม่แน่ สร้างบ้านเสร็จอาจจะทำเป็นสระว่ายน้ำเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ ไว้จัดงานเลี้ยง อ่า อ่า โปรแกรมสร้างบ้านเสร็จจะมีหมอลำซิ่งเนาะ แล้วก็จะมีโต๊ะจีนมาเฉลิมฉลอง ปฐมฤกษ์เนาะ อ่า ขึ้นบ้านใหม่ นี่จะอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า ก็เลยออกแบบให้อย่างนี้ให้ไม่มีสนามหญ้าด้วยนะครับเนาะ อ่ะ บัดนี้ ไอ้ สิบสองเมตรเนี่ยฮอดฮอดต้นไม้นี่บ่ ต้นไม้ก็ออกพอดีแม่นบ่
เสาเลยเสาพอดีครับ
ใส่เสา โอ้ฮอดเสานี่ โอ้พอดีต้นไม้ออกพอดีเลย อ่ะ ก็จะถึงตรงนี้เนาะ นี่
เอาออกรถ
เอาออกเลยครับ อืม อ่ะเดี๋ยวก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ สระจะอยู่ตรงนี้เนาะ บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีเนาะ พอดีงาม เออมันสมส่วน อ่า มันก็จะสมส่วนพอดีครับสระจะอยู่ตรงนี้เนาะอ่าสระอยู่ตรงนี้แล้วก็จะทำ ปลูกต้นทุเรียนทำหนึ่งสองสามอ่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้จะให้มันเป๊ะออกแบบในพื้นที่สองไร่อ่า สองงาน สิบหกตารางวาให้มันลงลงตัวอ่าออกแบบให้มันลงตัวทุกอย่างผมก็เขียนแบบแปลนแล้วก็ใส่กระดาษ เอ สี่ ก็ส่งไปให้พี่ยูโรดูเรียบร้อยแล้วล่ะอ่ะก็โอเคทางโน้นก็ปรับเปลี่ยนแก้ไข รูปแบบก็เลยลงตัวเนาะอาจจะทำตรงนู้นแต่ว่าผมก็บริหารจัดการให้เกือบทุกอย่างออกแบบให้พี่ยูโรชอบแล้วล่ะตามที่ผมออกแบบพื้นที่ดินให้ตรงนี้เนาะครับเนาะฮะ
หกคูณสิบสองกับลึกสี่ป่ะ
เออ หกคูณสิบสองลึกสี่ อ่า
มันถึงจะได้ดินไปนั่ง
แมนแมนเขาจังจะได้ดินดินมองห้องขุดเนี่ยเขามาเฮ็ดกันคู่พอดีเลย อ่าโอเคครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ